ามถ้วย แล้วไม่อร่อยเจ้านี้แกอร่อยให้เยอะเนี่ยกินทีอิ่มเลย
ไปกินในห้างแม่อร่อยและแพงแค่นิดเดียวสี่สิบบาท เขาบอกว่าฝนมันตก
ก็เลยทำให้ดูเงียบขายไม่ค่อยดีแต่ก็ยังคึกคักอยู่เพราะว่าปิดประเทศอืม
อันนี้เซี่ยงไฮ้ค่ะ ระวังร้อนนะ
อ่าคุณผู้ชมเซี่ยงไฮ้นะคะ อืม โอ้ยก็ให้กุ้งตัวยักษ์เลยคุณผู้ชม เจ๊สอนเจ๊สอน อืม <coughs> อร่อยมากสะใจมากคุณผู้ชมสะใจมาก อันนี้ถูกปากคุณแม่เลย เพราะแม่เนี่ยเป็นลูกเจ๊กชอบกินร้อนๆแบบปากคลองอะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้ อืมอร่อยมาก กี่บาทนะนี่กี่บาทลูก กี่บาทกี่บาท เจ็ดสิบแล้วลูกคุณผู้ชม ให้กุ้งยักษ์สองตัวเลยอ่ะ ถูกมากอร่อยมาก
ร้านเจ๊สอน
เยาวราชจ้ะเยาวราชจ้ะ อืม แล้วก็ผัดหมี่กระเฉดน่ากินด้วยเส้นหมี่ไม่เละ นี่มืออาชีพเลยอ่ะ แล้วผักกระเฉดก็ดูอ่อนแล้วเขียวไม่ดำ อืม อืมอร่อยมาก ไม่ต้องปรุงเลย คนขายยังยังหนุ่มอยู่เลยฝีมือเยี่ยมมืออาชีพ
แม่ค่ะแม่เป็นคนขาย
นะเมื่อกี้แม่เป็นคนผัด
เจ๊สอนที่เป็นคน
อ๋อเจ๊สอน
ได้เลยค่ะ
อันนี้คั่วเขียวคั่ว
คุณผู้ชมดูแต่เจ็ดสิบบาทน่ากินมาก อร่อย อืม อืม อืมอร่อย กุ้งแม่ไม่กิน กินจนเบื่อแล้ว ให้หนูช่วยกิน แม่กินกุ้งจนเบื่อ อืม
อร่อย อร่อย
อร่อยมากคุณผู้ชม เจ๊สอนขายมาสี่สิบกว่าปี อืม อืม สั่งก๋วยเตี๋ยวคั่วกลับบ้านไปกินพรุ่งนี้ไหมลูกเขาทำอร่อย เอาไหมหรือว่าอยากได้เส้นหมี่ผักกระเฉดมันจะผักกระเฉดมันจะดำและเส้นหมี่มันจะเละ
มีเนื้อแล้วไม่เอาละ
ไม่เอาหรอก
อยู่ได้ทั้งอาทิตย์
คนละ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 โน้ โอ้ ระเบิดไม่กลัวกลัวหนูอ่ะ เออ เรื่องไทยอร่อยมาก เจ๊สอนเจ๊สอนเจ๊สอนอายุเท่าไหร่แล้วเจ๊สอน อร่อย อร่อยที่สุดในโลกเลย เนี่ยไลฟ์สดหน่อย นี่เจ๊สอนทำไมหน้าเด้งอย่างเงี้ยอายุเท่าไหร่
ห้าสิบแปดแล้วครับแต่หนูติดตามพี่นะพี่
ห้าสิบแปด แต่หน้าพี่เด้งสวย
พี่พี่ไปไลฟ์สดทุเรียนไลฟ์ก๋วยเตี๋ยวไก่หนูดูพี่ตลอดนะ
ดูหมดเลยนี่อร่อยมาก
หนูดูเหรอขอบคุณมากค่ะ
เป็นคุณผู้ชมต้องมาให้ได้นี่คือเจ๊สอนอร่อยที่สุดในโลก
อ่าอ่า อ่า
กินมาทั่วประเทศแล้วนี่อร่อยมาก
หนูติดตามพี่
นะเยี่ยม
อ่า
ต่อไปจะรวยเป็นพันล้านต้องเป็นเปิดเปิดเป็นจานและขายในห้างทุกห้าง
อ่าขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะค่ะ
ฝีมือเยี่ยมอร่อยมากค่ะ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  เจ๊สอนเขาหน้าเขาอยู่กับเตาหน้าเขาเด้งแบบโหใสยังกับเด็กอายุยี่สิบ เพราะว่าเขาเขาใช้เครื่องสมุนไพรไงแล้วเตา เหมือนจะอบไอน้ำมาหน้าเขาเลยเด้งมากเลย อืม อร่อยด้วยถูกด้วย อืมเยี่ยม พอเป็นกระทะร้อนแล้วรสชาติแบบ ถึงพริกถึงขิง อืม แล้ว เจ๊สอนเขาใช้วัตถุดิบแบบเกรดพรีเมียมเลย กุ้งนี่ใช้แบบ แบบโลเป็นพันนะเนี่ย อืม ไม่ได้ใช้แบบวิญญาณกุ้งนะ อร่อยจริงๆ อืม
วันนั้นไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ไหนตลกใช่ป่ะที่เออ
อืม หาบ้านฉันไงด่าแม่งสามวันเลย
อ๋อ
<laughs> มัน
กระดาษกระดาษมี
อืมอร่อย
เออ กระดาษห่อใหม่มีไหมเลี้ยง
อืม เจ๊สอนขายมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
นั่งนั่งดู
เดี๋ยวจะได้บอกให้คนมากินที่นี่เนาะ
เออหนูขายนานแล้วตั้งแต่ลูก
อืมอร่อยจริงๆคุณผู้ชมนี่เจ๊สอนแล้วดูหน้าแต่เด้ง
ตั้งแต่ตั้งแต่โอ้โหไม่ไหวแล้วแกอยู่อยู่กับไฟลุกทั้งวันอยู่กับไฟ
ไม่พี่อยู่อยู่อยู่นั่นไงมันทำให้พี่แบบว่า
เหรอ
เออลูกคน
นี่ นี่นี่แบบยิ่งเล็กเด็กลงทุกวันนะเนี่ย
ฉันหกหกสิบเอ็ดแล้ว
โอ้โห พี่ไม่ยอมแก่ใช่ไหม
ฉันน่ะมาเยาวราชบ่อยแต่ฉันทำไมไม่เคยมากินเจ๊สอนนี่ครั้งแรก
ไม่เมื่อก่อนหนูก็อยู่ตรงนี้ไงแล้วเขามาเซ้งร้านเขาก็ไล่ไล่เรามา
เหรอ อ๋อ
เออหนูก็ต้องทำใจอะเนาะแต่ไล่เราไปเราก็ไปไม่ได้เพราะเราอาชีพเราอยู่เนี่ยเราจะไปไหนอ่ะ
อ๋อ ในร้านของเราขายไม่ดีสู้เราไม่ได้
เออ โอ้ยสองสองวันก่อนคนเยอะมากคุณคะ
เราทำอร่อย อืม
สองวันก่อนคนเยอะมากจริงๆเออวันนี้เงียบหน่อยเมื่อวานนี้ต่อคิว
ไม่หรอกพรุ่งนี้คนต้องไปทำงานแล้ว มันหยุดงานสี่วันแล้ว
ต่อคิวจนแบบว่ารอไม่ไหวกันอ่ะอืม
อืม คุณผู้ชมมาให้ได้นะคะนี่คือเจสอน
อ่า อ่า
อร่อยที่สุดในโลกอร่อยที่สุดในประเทศไทยเจ็ดสิบบาทกุ้งที่ตัวเท่านี้เลย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ ไม่ตอนนี้กุ้งกุ้งไม่ใหญ่มากเท่าไหร่กุ้งขาดตลาด
อ๋อเหรอ
เป็นวันหยุดไงมันเป็นวันหยุดไง
อืม
สำหรับหนูจะใหญ่กว่านี้นะกุ้งอ่ะแต่ที่หนูดู
พี่ทำอร่อย
เออ
ลูกพี่ก็น่ารักด้วย
ใช่เนี่ยลูกหมดเลย
น่ารักเนาะ
แล้วขายหอยจ้อยคนหนึ่งก็ลูกสาว
นะเอาจ้าของพี่
เออของลูกสาว
ตรงนี้
เออให้ลูกน้องขายอยู่
เดี๋ยวไปไลฟ์สดให้
แล้วนี่ก็เกี๊ยวซ่าก็ของหนู
เหรอโอ้โห งกจัง
ลูกหลายคนต้องกินต้องใช้
อ๋อคุณผู้ชมเกี๊ยวซ่าของเขาแล้วหอยจ้อของเขา
ต้องกินต้องใช้คุณนะ
ว่าหอยจ้อเขาขายดีด้วยเมื่อกี้เห็นคนมุงเต็มเลย
ขายดี คนขายขายดีมากค่ะขายดีขายดีมาก
ใช่ไหมทำเองหรือเปล่า
ไม่รับเข้ามาค่ะลูกรับ
อ๋อแล้วเนี่ยเกี๊ยวซ่า
รับเข้ามาเหมือนกัน
อืมทำเองหมดก็ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวหรอกหนูบอกตรงๆเลยหนูไม่โกหกใครพี่ทำทุกอย่าง
อันนี้อร่อย
พริกพี่ก็เจียวเองอะไรทำเองหมดเลย
อันนี้อันนี้ถือไปก่อน
อ่า
อร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชมอันนี้เป็นเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวคั่วขี้เมานะคะ
เออ ขี้เมาค่ะ
เมื่อกี้เป็นเซี่ยงไฮ้
อ่า เป็นยังไงขี้เมา
อืมอร่อย
พริกหนูไม่เหมือนคนอื่นนะพริกอ่ะ
ไม่กลิ่นกระทะ
อ่าใช่
เยี่ยม อร่อยค่ะอร่อยมากๆเลย
ขอบคุณมากนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า รวยเป็นพันล้านพันล้าน
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม อืม เยี่ยมอร่อยมาก มาใส่ถุงกลับบ้านให้แม่
ได้ค่ะ
เพราะว่าแม่กินขนมไปเยอะ อร่อย คุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวแม่ก็นอนแล้วกรดมันจะไหลย้อนคนแก่กินเยอะเกินไปก็กรดไหลย้อน วันนี้ happy มาก กระเป๋าตังค์อ่ะ อืมอร่อยมาก เดี๋ยวเดินไปกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายเกี๊ยวซ่ากับ หอยจ้อปูให้เขาหน่อย ตังนะลูก
สองร้อยค่ะ
นะ
ค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
ขอบคุณนะคะ
รวยเป็นพันล้าน
แม่ข้าวไก่หอมแล้วค่ะถุงนึงแม่
อืม happy เลยลูก เหนื่อยๆกินของหวานแล้วสดชื่น ที่มันดึกเพราะเราทำงานเพิ่งเสร็จคุณผู้ชม แล้วก็เลย ขับ chopper ออกมาแล้วแม่เนี่ยนั่งไม่ค่อยเป็นเว้ยตูดแม่งไหลอยู่เรื่อยเลย chopper มันขับลำบากขับยากเพราะมันคันมันใหญ่
ไหนอยู่นี่ นี่นะคะ
อืม ขอบใจมากลูกรักรวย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 
ขอบคุณนะคะ
อย่าลูกรัก อืม เขาให้เยอะมาก กินข้าวต้มหวานนี่ถ้วยนึงเท่ากับกินที่ห้างสามถ้วย แล้วเนี่ยเจ๊สอนเขาผัดเองเลย เขาผัดเองเลยสี่สิบกว่าปีละ
นั่งได้เลยค่ะ
อืม ไป ให้เขาเทใส่ถุงกลับบ้านแต่แม่กินกินเขาให้เราเยอะมากป่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายนี้ เดี๋ยวไปเนี่ยเดี๋ยวไปให้เขา
ตัวละสิบบาทตัวเองสิบตัวแถมตัวหนึ่งร้อยเดียว ร้อยนึงเลยปะ ร้อยเดียวเข้าไปเลยนะ
เดี๋ยวจะ
แม่ขอบคุณนะคะ
โชคดีจัง
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
เขาจ่ายคนละครึ่งได้ด้วยนะเนี่ย จ่ายคนละครึ่งแม่ไม่ได้ใช้เงินสักทีอันนี้แม่จ่ายตังค์ไปแล้ว
จ่ายแล้วค่ะ
จ่ายถุงให้หน่อยเจ๊
ได้ค่ะ
ไม่ส่งถูกถูกก็ได้ครับ
เรามาถ่าย เกียวซ่า เป็นลูกสาวของเจ๊สอนลูกเขาเยอะหลายคนเนี่ยเขาขายแล้วก็ไปนู่นน่ะหอยจ้อก็ของเจ๊สอนเขา หอยจ้อเยาวราช นี่ค่ะลูกเจ๊สอน เจยาคือใครอ่ะ เออทำไมคือสวยอ่ะอุ้ยแล้วคือสักเต็มตัวนี่คือแบบโหสกอยเลยนะเนี่ย
เริ่มเป็นสกอยแล้วค่ะ
ฮะ
อันนี้ก็เป็นแม่ค้าเต็มตัวแล้วค่ะ
ดีแล้วจะได้มีเงินเยอะๆ
นี่เดี๋ยวคุณแม่ลองทานดูนะคะ
คุณผู้ชมนี่เป็นลูกเจ๊สอนนะเจ๊สอนเขามีลูกหลายคนเนี่ยเกี๊ยวซ่าของเขาหอยจ้อของเขาแล้วเมื่อกี้มาเนี่ยเห็นเขาขายดีมากเราตกใจเลยอุ้ยให้ฉันให้ฉันชิม
ใช่อันนี้ตั้งใจมอบให้คุณแม่เลยค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากนี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ถ้าคุณคนมาซื้อเท่าไหร่ลูก
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาท
ไม่ครับต้องละ
ได้แล้วค่ะ
อืม อร่อยมาก อืม อร่อย
ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริงๆ
ติชมได้เลยนะคะ
อันนี้มันคืออะไรลูกแหก
อันนี้จะเป็นหอยจ้อปูค่ะ
อ๋อมันมีแหกขึ้นกุ้งด้วย
ใช่ค่ะสองตัวนี้คือจะปรุงเหมือนกันแตกต่างแค่ตัวเนื้อค่ะอันนี้จะเป็นปูแล้วอันนี้จะเป็นกุ้งค่ะ
แล้วแล้วอันนี้มีหมูผสมไหม
มีค่ะต้องใส่มันหมูหน่อยนึงค่ะเพื่อที่จะว่าไม่ให้เขา
เส้นหนึ่งเจ็ดสิบบาทเหรอลูก
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมอร่อยที่สุดในโลก คือคุณแม่เนี่ยเคยมี เอฟ ซี นะเขาซื้อมาจากชลบุรี
ค่ะ
เขาชอบมาคอยขโมยคลิปฉันนะไปทำ TikTok จนมันรวย
ค่ะ
ได้เงินเป็นล้านเลยแล้วมันก็ซื้อมาให้ฉันแล้วกินแล้วไม่อร่อยแต่อันนี้อร่อยมาก
ขอบคุณมากค่ะ
มาให้ได้เลยทั้งกรอบหอม แล้วก็ น้ำจิ้มก็แซ่บอร่อยมากไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นเหม็นสาบอะไรเลยนะสดจริงๆค่ะมานี่เลยหอยจ้อเยาวราชเจยาศูนย์ แปด หก สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ห้า เจ็ดสั่งดีลิเวอรี่ก็ได้ใช่ไหม
อ๋อตอนนี้ไม่ได้เข้าร่วมแพนด้าเพราะเขาหักเยอะมากค่ะ
ไม่เรามีวินมอเตอร์ไซค์ให้เขาส่งก็ได้
ได้เลย
เข้าโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะคุณผู้ชมมาเนี่ยเนี่ยจ่ายคนละครึ่งก็ได้นะคะอ่าใส่ถุงให้แม่กลับบ้าน
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าแม่อุ๊ยขอโทษทีลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
มาให้ได้นะเจยาเจยาหอยจ้อเจยา อืม
อันนี้คุณแม่สามารถเข้าไมโครเวฟได้เลยนะคะอันนี้เป็นวัสดุจากธรรมชาตินะคะ
อ่า อืม แม่มา chopper มันจะลำบากหน่อยเวลาลุกขึ้นรถ นี่นี่คุณผู้ชมเนี่ยอร่อยอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆโชคดีนะลูกรวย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 ไปอย่าไปเอากุญแจ อ่ะเชิญ นี่นี่นี่เจสอนนี่นะคะคุณผู้ชมเจสอนกระทะร้อน นี่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สาม เก้า เก้า ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ห้า เจ็ด สั่งได้เลยแล้วเดี๋ยวหามอเตอร์ไซค์ตรงนี้มาส่งถึงบ้านเนาะขายถึงเที่ยงคืนกี่โมงถึงกี่โมง ห้าโมงถึงห้าต้องหยุดจันทร์อังคารมาเลยอร่อยที่สุด อ๋อเขาให้คนแบบ ล่นเข้าไปไง ไม่รู้มีตำราแบบ ที่ลืม มีแบบตำราคนละครึ่ง